สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบเมนที่น้องฝนเจอบ่อยมากที่สุดเลยนะคะเนาะก็คือจะเป็นเมนนี้นะคะ ว่าทำไมน้องฝนเนี่ยพูดไม่ชัดสักทีนะคะเนาะที่จริงเนี่ยน้องฝนก็อยากจะพูดภาษาไทยให้ชัดมากๆเลยนะคะ แต่นี่ก็พูดได้แค่นี้ค่ะ ก็พยายามฝึกให้พูดชัดๆอยู่แล้วนะคะเนาะแต่ไม่รู้ว่าทำไมอ่าต้องเมนอะไรแบบนี้ให้หนูอีกแล้วนะคะ เห็นแล้วก็แบบ อะไรนะอย่างเนี้ยน้องฝนบอกก่อนเลยว่าคือน้องฝนน่ะเป็นคนชนเผ่านะคะเนาะก็เลยจะพูดภาษาไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดมากนะคะเนาะก็อยากให้พี่ๆเข้าใจหน่อยนะคะพูดแบบนี้มันก็น่ารักดีไม่ใช่หรอหรือว่าไม่ชอบ ก็พยายามอยู่นะถ้าพูดถ้าพูดถ้าพูดไทยพูดไทยได้ชัดเนี่ยก็อยากจะพูดให้ชัดนั่นแหละ แต่อันนี้มาพูดได้แค่นี้ค่ะหนูก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงแบบไหนนะคะ ก็วันนี้คือจะมาตอบเมนต์นี้ให้นะคะน้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย